คลิปนี้จะพามาชมต้นทุเรียนนะคะ ทุเรียน ขึ้นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ต้นเล็กๆนะคะ โหดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่า ตอนที่ ซื้อทุเรียนมาทานนะคะ มารับประทานนะคะ ก็เสียดายค่ะ มันอร่อยนะ ก็เลยเอาเม็ดมาฝังดินไว้ เผื่อฟุกค่ะ อ้าว เขาขึ้นจริงๆด้วยค่ะ นี่ของแท้เลยนะคะ ดูนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ใบข้างใต้ก็จะเป็นสีทองนะคะ โอ้ย แบบ ชอบมากเลย คนอื่นอาจจะเห็นต้นทุเรียนนะคะ แบบต้นใหญ่ๆเยอะแยะแล้วค่ะ อาจจะเฉยๆเนาะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราแบบว่าปลูกเองอะค่ะ มันภูมิใจนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ เนี่ยเราก็ภูมิใจค่ะ เพราะว่าเราเพาะเมล็ดแล้วมันขึ้นนะคะ ถ้าไปซื้อเบี้ยนะคะ มันก็จะ เป็น100กว่าบาทนะคะ มันก็แพงนะคะ เบี้ยเล็กๆนะคะ อันนี้คือ มันขึ้นฟรีเราปลูกเอง ต้นทุเรียนนะคะ เดี๋ยวเขาดูว่าเขาจะโตยังไงนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตมาให้ดูเรื่อยๆ